สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ ผัดแขนงปลาเค็มนะคะ โดยปลาเค็มที่เราใช้ในวันนี้นะคะ เป็นปลาเค็มตัวใหญ่ๆแบบนี้เลย เราก็จะหั่นแล้วเราก็จะทอดก่อนนะคะ เพราะว่าเราไปดูใน YouTube มานะคะ ว่าถ้าเกิดเราไม่ทอดแล้วเราเอาไป ในกระบวนการผัดเลย มันก็จะละลายไม่ต่างจาก กะปินะคะ ดังนั้นวันนี้เราได้เทคนิคดีๆ เดี๋ยวเราจะมาทำกันค่ะ เดี๋ยวไปหั่นก่อน พอไหม
อย่าบังนะ
โอ้ยขา
ขอจับหน่อย
อุ้ย พอแล้ว เทน้ำมันลงไป ใช้ไฟกลางนะคะ
กลางเตาอ่ะ
<laughs> กลางเตา โอเค น้ำมันเริ่มร้อนแล้ว กินแค่ไม่กี่คนนะคะ แล้วก็จะใส่ ปลาเค็มลงไป ใส่ปลาเค็มลงไปนะคะ เทคนิคในวันนี้ก็คือ เราจะทอดปลาเค็มให้กรอบก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปผัด เพราะว่าถ้าเรา นำไปผัดเลยนะคะปลาเค็มมันก็จะละลายเนาะถ้าใครทำเกี่ยวกับพวก ปลาเค็มปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สังเกตเห็นได้ว่าถ้ามันโดน ความร้อนโดนน้ำที่เป็นแบบร้อนๆมันจะละลายนะคะ แต่ว่าถ้าโดนน้ำมันมันจะ เซตตัวนะคะเราก็จะมาทอดให้ หอมก่อนแล้วก็ให้กรอบนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราจะไปลอกนี่เห็นไหมคะ เริ่มจะเหลืองแล้ว เหลืองน่าทานแล้วนะคะ
ลดไฟหน่อย
รถไฟมาเหรอ เพิ่งรู้ว่าแถวบ้านเรามีรถไฟ เดี๋ยวน้ำมันนี้เราก็จะเก็บไว้ทอดนะเก็บไว้ผัด เป็นน้ำมันหอมๆเนาะ กลิ่นนี้หอมไป3บ้าน8บ้าน
กินปลาเค็ม
กินปลาเค็ม
ผัดไหม อย่าไปกด
เนื้อปลาเริ่มเซ็ตตัวแล้ว อีกนิดนึง
มด
ไปเรามาแกะปลากัน เดี๋ยวรอให้ ชิมเลย อร่อย เฮ้ย น้ำจะมาตัวนะ
วัน
โอเค อ่ะ จะได้เป็นแบบนี้แล้วเราก็จะเอาไปผัด ใส่เยอะนิดนึงนะ
ใส่เป็นเม็ดเลยเหรอคือไปตำ
ตำก่อน ข้าวบุก
พอเค็มนะปลาเค็มก็เค็มแล้ว
มันจะบึ้มเลยนะ เอาแบบบึ้มไหม บึ้มไหม ก็สิบริซาบ่จ้ะ
มีอยู่
เอาไหมบึ้มไหม
อืม
ไม่กล้า
อ๋อ
อะไรนะ
อืม หอมมากเลย
กินเหมือนในร้านเลย
ร้านอะไร ร้านลาบอ่ะ
ร้านขายของชำ
ปลาเค็มลงไป เรียบร้อยผสมคลุกเคล้าเตรียมกินได้เลย พอแล้ว เรียบร้อยครับ จบปัญหาแล้วตอนนี้ รับประทานได้ใส่จาน โอ้มันร้อนจังเลย
ไม่รู้นะรสชาติเป็นแบบไหน
ไม่ต้องชิมไปเราไปกินกัน
ไป
เรียบร้อยครับอาหาร มื้อเย็นครับ กินง่ายผัด ขะแนงใส่ปลาเค็มครับ เดี๋ยวเราจะมากิน กับข้าวอุ่นๆ ข้าวหอมมะลิ ข้าวก็ ร้อนเหมือนกันครับข้าว ร้อนควันออกเลยครับ เดี๋ยวเราจะมากินนะครับทดลองก่อน หนูลองยาครับชิมก่อน ใส่ปลาเค็มหน่อย นี่ครับ อร่อยมากครับ
จริงเหรอ
พอดีเลย อร่อย บอกเลยปลาเค็มเค็มไปหน่อยครับ <laughs> เค็มสมชื่อครับปลาเค็ม แต่ผัดผักอร่อยมากครับผัดผัก คำสอง อร่อยมากครับพี่น้อง พอแล้วครับวันนี้ ขออนุญาตกินก่อน สวัสดีครับ